เย้ สวัสดีครับ ผมอัลเบิร์ต wesker นะครับ ตอนนี้ก็ จบละงานทัตสึวันที่สอง ก็ภาพโดยรวมก็ผ่านพ้นไปด้วยดี ไม่มีปัญหาอะไร ตกบกพร่องนะฮะ แล้วก็รูปถ่ายที่บนดาดฟ้าก็จะสวยงามมาก แล้วก็ที่สำคัญงานจัดออกมา ได้ perfect และโอเค ไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าจะมีก็หลังจากนี้ ก็ต้องดูกันไปนะครับว่าจะมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า แต่ภาพรวมของผมนี่คือไม่มีปัญหาอะไรเลย แล้วก็ เอ่องานก็ดำเนินไปได้ด้วยดีแล้วก็ perfect มากๆ ถ้ายังไงก็เดี๋ยวเจอติดตามกันอีกทีก็วันอาทิตย์พรุ่งนี้นะฮะ เป็นวันสุดท้ายของนัตสึ ส่งท้ายปีแล้วก็จะเป็นวันเดียวกับ วันเกิดผมด้วย ก็อย่าลืมมาร่วมอวยพรช่างภาพคนนี้ด้วยนะครับ ก็ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กับ TikTok ช่างภาพคนนี้ นะครับ คอนเทนต์ บรรยายบรรยากาศก่อนและหลังเข้างานคอสเพย์ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ก็รักทุกคนเสมอแล้วก็ยังไงก็ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ